สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ การเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะทำง่ายมากเลย แถมขั้นตอนการทำเนี่ยยังไม่ใช้รหัสด้วยค่ะ account เพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยแน่นอนทำแล้วนะคะได้ยอดจริงรอยอดไม่นาน แล้วก็ทำแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ at sign pump follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือกสองแบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่สองนะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพเนี้ยค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลย เริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุดสามจุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดสอง พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ สองจุดสอง เค ไลค์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สองจุดสาม เค ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตา รอยอดไม่นานนะคะ แล้วก็ทำแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักมาหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ สายปั๊ม follow รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ร้านของเรานะคะ ชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะ เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเลยไม่มีวันหยุด เรามีแอดมินคอย support ตลอดเวลานะคะ
หากเพื่อนๆจะทักมาตอนไหนก็ได้เสมอค่ะ หรือจะทักมาปรึกษานะคะ ก็ยินดีค่ะ เรายินดีให้บริการนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ